สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมง่ายๆกันค่ะ เป็นขนมที่ใช้วัตถุดิบแค่สองอย่างไม่อบไม่ทอดไม่นึ่ง แต่ว่าต้องใช้ไมโครเวฟนะคะ เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับเด็กหอหรือว่าคนที่อยู่คอนโด ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำอาหารมากๆเลยนะคะ มีแค่ไมโครเวฟทำได้แน่นอนนะ แล้วก็เป็นเมนูที่อร่อยกินง่ายทำง่ายนะคะ เราจะทำเป็นขนมปังกรอบนมข้น โดยที่ไม่ได้ใช้เตาอบเลยใช้ไมโครเวฟแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยขนมปังปอนด์แล้วก็นมข้นค่ะสองอย่างเท่านั้น จริงๆใครจะทานเนยด้วยก็ได้นะ แต่ว่าบางทีแบบบางคนไม่ได้มีเนยติดห้องเนาะก็ใช้แค่นี้ได้นะ วัตถุดิบมีแค่นี้เลยเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มจากหั่นขนมปังเป็นชิ้นๆก่อนนะหนึ่งแผ่นเนี่ยเราน่าจะหั่นได้สักหกชิ้น โอเค เวลาหั่นนะคะ ให้ใช้วิธีการสไลด์นะ อย่ากดลงไปไม่งั้นเดี๋ยวขนมปังแบนหมดนะคะเนี่ยนะคะ ถ้าเราสไลด์เอาตรงนี้มันจะไม่ฟีบติดกัน หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาขนมปังเนี่ยมาเรียงในจานแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ พอเราเรียงได้แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเอาเข้าไมโครเวฟเนี่ย เราก็จะทานมข้นลงไปก่อน ไม่ต้องเยอะเกินนะ แค่เขามีความแบบพอโดนนมบ้างอะถ้าหากว่ามันชุ่มเกินไปนะคะ ขนมปังเรามันจะไม่กรอบนะใครจะผสมเนยทาด้วยก็ได้นะ หรือเปลี่ยนจากนมข้นเป็นแบบว่านมข้นที่เป็นช็อกโกแลตก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะพอเราทานมเรียบร้อยละทุกแผ่นนะคะ เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟกันค่ะเพื่อนๆ โดยเราจะเวฟที่อุณหภูมิ เอ่อเราจะใช้กำลังไฟอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง นาทีนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาดูกัน ตอนนี้นะคะเข้าเวฟจนครบ หนึ่ง นาทีละ ทีนี้นะคะเราก็จะมาพลิกกลับด้านเขากัน ตอนที่ออกจากไมโครเวฟเนี่ยเขาจะมีความแบบว่านุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเนาะ ไม่ต้องตกใจมันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอโดนลมหรือว่าตากลมไปแป๊บนึงนะ เขาก็จะมีความกรอบขึ้นมา แต่นี้ก็พลิกกลับด้านก่อน เดี๋ยวเราเวฟอีกด้านนึงด้วย พลิกกลับด้านครบเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเข้าไมโครเวฟอีกหนึ่งนาทีค่ะ ด้วยกำลังไฟที่ แปดร้อย วัตต์เหมือนเดิมนะ ตอนนี้นะคะเวฟจนครบอีกหนึ่งนาทีแล้วเพื่อนๆ แล้วก็เอาออกมานะคะ เราก็มาดูเขาว่ามีความแบบแห้งบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันยังแห้งไม่พอพลิกกลับด้านแล้วก็เวฟอีกหนึ่งนาทีไปได้เรื่อยๆนะ แต่จริงๆอ่ะมันต้องรออีกแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ ให้ ขนมปังเขามีความโดนลมนะ แล้วเขาก็จะมีความกรอบขึ้นมา เนี่ย เริ่มมีความเกรียมแล้วด้วยนะ จริงๆเอาอีกสักครึ่งนาทีก็พอนะอย่างของเราตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาเข้าเวฟอีกครึ่งนาทีค่ะ ครั้งสุดท้ายนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะเวฟไปครึ่งนาทีเนาะเพื่อนๆเราก็เวฟไปอีกหนึ่งนาที ทีนี้เนี่ยมันแห้งแล้วนะคะ ก็พักเขาเอาไว้ผึ่งลมเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขามีความแบบเย็น เย็นตัวลงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเขาไปจัดเสิร์ฟหรือว่าเก็บใส่ กระปุกกันนะคะ เนี่ย มันกรอบแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวพักไว้แป๊บนึง นี่ก็จะเป็นหน้าตาของขนมปังกรอบนมข้นของเราในวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูว่ามันกรอบนะ กรอบแน่นอนเลย เนี่ยนะคะ กรอบมากนะ เผื่อใครไม่มีเตาอบ ไม่มีแบบหม้อทอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาทำกินดู แต่แนะนำนิดนึง การกรอบของขนมปังเนี่ย มันจะไม่กรอบเหมือนพวกเตาอบ เขาจะมีความกรอบแข็งกว่านะ ต้องคนจะกิน คนจะทำกินเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีฟันที่แข็งแรงนิดนึงนะคะ ก็ลองดูค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้แข็งถึงขนาดแบบกินไม่ได้ประมาณนั้นนะ ใครเบื่อขนมปังนุ่มนิ่มธรรมดา อยากกินอะไรที่มันแบบสู้ฟันกรอบสู้ฟันก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ มีแค่ไมโครเวฟใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีได้กินแน่นอนค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะคะ ทุกๆหนึ่งทุ่มทุ่มตรงเป็นต้นไปนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ